โลกนารายณ์ปลุกปั้นและเลี้ยงดูให้เด็กน้อยในสมรภูมิรบ ให้มีความโหดเหี้ยม ยิ่งรักอริพรครับ รับบทบาทเป็นเจ้ามินทา
มินทา ราชบุตร ต้องมาหยุด นั่งคิด หรือมีความหลัง เมื่อครั้งอดีต ที่ ได้บิด บังไว้ อักษรพ่อ บนฝ่ามือ อยากรู้มันคือ อะไร ราชบุตรมินทา
ถวายบังคมพระองค์ท่านพระยะค่ะ
ใส่ด้วยของเสด็จพ่อโลกอะไร
ใช่แล้วผม
มหาเด็กย่อมรู้ดี กูนั้นต้องการสิ่งใด นั้นย่อมได้สิ่งนั้นใช่หรือเปล่าวะ
ใช่แล้วพระองค์ท่านพระองค์ท่านเป็นคนที่ดุเดือดมาก
ยามที่กูชี้นก
เป็นนก
ชี้ไม้
เป็นไม้
พอเหนือฟ้านั้นยังมีฟ้า
เหนือมาม่ามันยังมีไวๆเหนือน้ำใสยังมีต้มยำพระยะค่ะ
กูชอบที่มึงคอยอยู่ข้างกู
ดีพระยะ
มึงย่อมรู้ใจกูเป็นอย่างดี
รู้ รู้ทุกอย่างเลยพระยะค่ะ
กูอยากจะถามมึง สิ่งที่กูราชรถบินพา ชอบที่สุดคืออะไรวะ
เอาเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
เรื่องจริงที่วะ
กะหรี่พระยะค่ะ
ไอ้
กะหรี่ปั๊บสระบุรีไส้ไก่ร้านคุณน้องหน่อยอร่อยที่สุด
ดีนะโอ
ฮะ
ถ้ามึงพูดไม่ดีกูจะลากมึงไปด้วย
เอ้ยกำฉันไม่เคยหรอก
เอาในเรื่อง
อันไหนเรื่อง
เออ
พระองค์ชอบที่สุดก็คือดาบทวนเสียงเท้าช้างเสียงเท้านะสมรภูมิรบพระองค์ชอบทุกอย่างเลยพระยะค่ะ
กูอยากจะถามมึง ในฐานะที่มึงเป็นมหาดเล็ก
ครับ
อีกาสีอะไรวะ
อีกามันก็สีดำตามธรรมชาติของมันพระองค์ท่าน
<laughs> ผิด
ผิดได้ยังไง
อีกาน่ะสีขาว
สีดำ
สีขาว
สีดำ
สีขาว
สีดำ
อะโถย สีอะไรวะ
สีขาวพะยะค่ะ
<laughs>
โอ้
ก็อยากจะรู้อีกว่า
ใครเลี้ยงมันวะเนี่ย
เป็ดไก่เนี่ยเขาเลี้ยงไว้ทำอะไร
เป็ดไก่เขาก็เลี้ยงเอาไว้กินไข่ที่พระองค์ท่าน
พิษ
มันจะผิดได้ยังไงเล่า
เป็ดไก่เนี่ยเขาเลี้ยงไว้ไถนา
บ้าเหรอเขาเลี้ยงไว้กินไข่
ไถนา
กินไข่
ไถนาเอาถอย
กินไข่
เดี๋ยวไว้ทำอะไรวะ
เออไถนาก็ได้พี่ค่ะ
<laughs>
จิตเวชมั้งมึงเนี่ย
เลี้ยงวัวควายเราเขาเลี้ยงไว้ทำอะไร
นี่แหละตรงตัวเลยวัวควายเขาไว้ไถนา
พิษ
จะมาผิดได้ยังไง
เอาเลี้ยงไว้กินไข่
ไถนา
กินไข่เอาถอย
ไถนา
เอาไว้ทำอะไรวะ
กินไข่ก็ได้พะยะค่ะ คนเชี่ยอะไรแดกไข่ควาย
มึงบ่นอะไร
เปล่าไม่มีอะไรพะยะค่ะ
สิ่งที่มึงพูดมานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่คนอย่างกูราชรถบินทาง
ทำไมพระองค์
เกลียดที่สุดคือคนที่ขัดใจ
ใช่พะยะค่ะ
แต่กูอยากจะรู้
รู้อะไรพระองค์
ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา
ทำไมสิ
กูนั้นสงสัยในเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ การรับรางวัลนี่เอง
อ๋อ แล้ว
ขอบคุณรางวัลอะไรนะครับ จากคุณแม่ที่มอบให้นะครับ
เออที่ที่นั่งโต๊ะกลมๆนั่นทีมเจ้าภาพใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับมีตะขวดไหมครับพระคุณ เอาเร็วๆค่ะเดี๋ยวเจ้าภาพเขาเรียกกินแล้ว
เออให้กูหาเงินก่อน
ฮะ
ให้กูหาเงินก่อน
หาเงินก่อนนะ
ข้างหน้าบางทีไม่ได้กูได้ออนไลน์ไว้ก่อน
ดีไว้กูอยากได้ออนไลน์บ้าง
อยากได้เหรอ
อยากได้ ใช้เงินเป็นเนี่ยกู มึงเห็นตลกใช้เงินไม่เป็นไง มึงก็พูดเขา
กูอยากจะรู้และอยากจะถามมึง
ว่าพระองค์ท่านกล่าวมาเลย
อักษรพอพานกลางใจมือของกู ที่ติดมาตั้งแต่กำเนิด มันหมายความว่าอย่างไรรู้หรือเปล่า
พอผ่าน
เออ
ถ้าจะเอาแบบขำๆไม่มีอะไรมากมายมันแปลว่าน้ำพริกพะยะค่ะ
กูตบหน้าเลย
ไอความเป็นจริงแล้วนะก้าวฉันไม่รู้หรอกพระองค์ท่านเพราะมันเกิดเอ่อมันติดตัวพระองค์มาตั้งแต่เกิดถ้าพระองค์อยากจะรู้มีคนเดียวให้คำตอบพระองค์ได้
นั้น